นี่นี่นี่
ไม่ใช่
นี่นี่พ่อ
อืม
โอ้ยอย่ามาไหม้ดูหลายโถ
ทำให้พ่อทำให้ เออนั่งตรงนี้นะ
ตัดเข้า
โนไม่โนไม่โนไม่โน
อะไรนะ
ตัดเข้า
ไม่
ฮะ
แต่กับ
กับ
กับ มีเรื่องการตัดเข้า
อ๋อ อะไรนะโอ้กับข้าวเขาทำกับข้าว
เขาทำกับข้าว
กำลังเรียงคำ
โอ้ย
ญาติแม่กันแล้วบัดนี้
ตึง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 
หย่มลงไป
ตึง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 อยากไปโล
ได้
เออยากไปบิ๊ก อยากไป
ผม ผม
อยากไปจะไปกินไก่ เค เอฟ
ที
โอเค น้องเป็นสาวขอน
เต็มไปไป
ยังบอกเคยมี แฟนบ้านอยู่แดนอี
โอ้ย
เขาว่าน้องเป็น
ไปไป
โอ้ย
โอ้ญาติเนี่ย
โอ้ย
เก็บคิงนี่หย่อนนี่เลย
ไป
เจ็บพิงอีหลีเลย ช่วงแรกๆอ่ะขาสั่นหมดเลย
ดูดู เจ็บไหมเจ็บ
แอวลั่น
เจ็บ
เจ็บ
เอาปุ๊ด
แอวลั่น แอวลั่นปัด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 
ไปช่องเลยเหรอ เอาช่องคนเลยเหรอ
No no no
นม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 
อายุยุ
เอ้ยขี่โปโอ้ย no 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 อะ no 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 ไทยเกิดไทยไฟ
ไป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 
ฝาก
ไปไปโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาขึ้นมาก่อนนะแม่ทำให้ใหม่ก่อนค่ะ
ของฝาก
แต่แม่ทำให้ใหม่ก่อน
ไม่ไม่ไม่
พัดถิ่น
อ
อ๋อ
ืบ
ไปไปไป
อืมโอ
ข้าวแกง้
ยอยากลงหลุม
กิมอร่อย
เลยสิเข่าหู้เก่า
อิ่มอร่อยข้าวแกง แซ่บๆเลยข้าวแกง
จับผม
ไปไป
เป็นตะวินแต่คุณแม่ปะนะวะ
พอดาว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
โอ้้ย
อืม
หมดพร้อมกัน
โอ้ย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 จับ
เข้าในอุโมงค์แล้ว
สระผมสระผม
ผม
อาสาผมสาผม
คุณแม่ซักผ้า
ผู้ใดเพชรผู้ใดพลอย
ยาอมโมจันยาสีฟันคอ
ข้างหน้าพลอย
คอใหญ่
เกตสบู่วิเศษวิเศษแฟน
ตา
เป็นตา
ทำนางเงือกน้อยนะลูกทางนางเงือกน้อยทำยังไงนางเงือกน้อย นางเงือกน้อยลอยไปลอยมามีชั้นบนอะตบชั้นบนตบชั้นล่างตบพร้อมพร้อมกัน
เอ้ย พร้อมพร้อมกัน จริงจริงเจาะจริงจริงเจาะจริงจริงเจาะจริงจริงอะไรคะ เจ็บเหรอ เอาหอมแก้มกันให้แม่ดูก่อน
เอาหอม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 แก้มกันหน่อยหอมแก้มกันหน่อย
หอมแก้มก่อน กอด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 เอากอด
ขันแขวขันแขว
แย ว กันแก้ว กอดก่อนกอดไอ้เบิ้งก่อน
รักกัน
อะรักกัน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 ทำไง ผู้หนึ่งอยู่ข้างนี้ผู้หนึ่งอยู่ข้างนี้ห้อยกัด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้
วายตูดตูดตูด
ย
ตูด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 
จุดจุด
เดี๋ยวนี้เรียนมาเอาคืนกันเป็น
ตูดตูดตูด
จุดจุด
อ่ะคุณหมอฉีดยา
จุดจุดจุด
ตูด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 
จุดจุด
อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน สลับกันค่ะ อ่ะ
โนไม่
บ๊ายบาย
ผู้ไหนจวงอยู่
ชวง
ซื้อเป็นรอบแอดมินเพิ่มเพิ่งดึงเข้ากลุ่มครับผมขอบคุณคร่ับขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ
ค่ะขอบคุณคะ โอ้ยลูกผมแหม่มึงมึงพอจะเห็นบ่เส้นหน่อยๆ
อืม ผมดกดก ผมกำลังเป็นสวอน
นั่น
โอ้มีเฟรนช์ฟรายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินเฟรนช์ฟรายก็ได้
หวายมีเป็นไฟด้วยอยู่ไหนเนาะเป็นไฟ
กลับขอนแก่นครับคืนนี้มีแสดงที่อำเภอชุมแพครับผม
ว้ายาย
อ่ะอ่ะโอเค
อ่า
อ่ะโอเค
ว้าวอร่อย
ขอบคุณค่ะคอนขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ กินทีละอันลูกหอม
หอม
หอม
ขอขอขอ
อ่ะป้อนพ่อด้วยป้อนพ่อด้วย
ขอขอ ขอ ขอ
อืม อร่อยไหม แซ่บบ่
ฟ้าหอมมีเหลือ
แซ่บบ่ลูก
ใส่เนยเนาะ
โอ้
แซ่บบ่
โอ้เจ็บ
แซ่บ
โอ้อ๋อให้อยู่ให้อยู่นี่
อืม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 
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
ยายเป่าให้ไง
อ่ะอ่ะอ่ะให้ให้น้องพลอยกินด้วย
ทำไง